สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกับตายายเด้อ มาม่ามีหยังนำเสนอ
เออ มื้อนี้อัน
อันนี้ทอด
ข้าวอัน
อัน
ข้าวกล้องน้ำยาแตะเช้าอะลูกหลาน
แมงจิจั่นเด้อลูกหลานเด้ออันนี้ก็สิเป็นแกงเฮ็ดใส่แมงจิจั่นมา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 
ปาด ตื่นขึ้นมาใหม่หัวก็จะมาหยองคืน
หนูนายมากินข้าวกับแม่เด้อลูกเด้อ ลูกแก้วลูกเอ
มา แกงเห็ดลูกหลาน
หนูอึง แล้วลูกหลานทุกคน <laughs> ยังจำชื่อบ่ได้มากินข้าวกับแม่เด้อ
แกงเห็ดขอนเห็ดขาว โอ้
แปลกๆ
คักเลยตัวนี้แม่น
บ่ ครับเด้อ เบี้ยวอำลำ
กินกินยามใดคักยามนั้นได้คันแกงเห็ด นี่ให้ลูกหลานเบิ่งนะ ดอกกำลังงามกำลังบาน
ใส่อันยอดผักติ้วสองอันโอ้โหเปรี้ยวจี๊ด ส้มๆ แกงเห็ดขอนลูกหลาน
แม่งอีหยังลูกหลานเคยเห็นอยู่บ้างนี่
หากินยากทุกคน แมงจิกจัน
ร้องเพลงม่วนแต่แม่ง
ได้เงี้ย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  เสียงเวลาไป ติดตามต้นมัน
ผู้กระทุบกินแต่น้ำมันอะไร กลับมาแจงลูกหลาน ลูกหลานมากินเป็นมูลยานะ ทดสอบ
เอาหลายกลืนไม่ลงแล้ว กินกาแฟไปแล้ว
มันบ่ท่านอยากท่านหิวมันกลืนบ่ลงดอกลูกหลาน
กาแฟทำซา
ตื่นเช้ามากกินกาแฟ บ่มันติดดอกมันคืออยาก บ่ติดดอกลูกหลาน คนว่าติดกาแฟกินเบิดมื้อเลย ยามมื้อเช้าเขาว่าก็กินกาแฟคือกะปิกะเป๋า งูยาเด้อ ก่อน กูสิไปหาเตรียมธุระของกูก่อนบัด เนี่ย
หอย โอ้โห
มันก็น่ะเบิ่งมันก็น่ะ น้ำจืดหรือมันน้ำเค็มกันนะ ผมไม่บาดรู้
ลูกใหญ่ใหญ่ ที่น้ำมันขึ้นเร็ว
อุ้ยมีดไปไหนแล้ว
แซ่บลูกหลาน แกงเส้แมงจักจั่นนะคะ <laughs> เคยกินอยู่ลูกหลานแกงเห็ดเส้แมงจักจั่น
มันแข็งไปเรียน เบี้ยวหมดเลยมีดเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย
ลูกกี้ อยู่เฉยลูก
เฮ้ยอย่าหอยจ่อย หอยพวกอ้วน
ม้วนบอก
เนี่ย เมื่อพวกไง
สัก3 มื้อ 4 มื้อก็คงหา
เข้มอยู่เด้อเหรอ
ได้จะคลองเอา คั่วกรอบๆอร่อยลูกหลาน อันนี้ตัวเมียมัน คั่วแล้วมาตำป่น แซ่บ แต่ก่อนเคยไปติดขายลูกหลาน เมืองกระจันเนี่ย ตัวละบาทแม่ค้ามารับซื้อ ตอนนี้ไม่รู้ เท่าไหร่ ติดมาก็ แม่ค้าก็มารอรับซื้อที่บ้านแล้ว นับเป็นตัวเป็นตัวขายได้กี่ตัว <laughs> ร้อยตัวก็ได้100 บาท เพื่อจะได้100 ตัวก็หายากเติมนะลูกหลานขึ้นไปติดใน ต้นไม้อยู่แหละกิ่งไม้ ถ้าต้นใดมันเยอะมันก็ เต็ม เป็นพวง ใช้ยางไม้ ยางขนุนเนี่ยทำเป็นกาว ผสมเหนียวๆแล้วก็ตีใส่ไม้กันย้อนไม้ขึ้นไป ติดปั๊บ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 เหนียวตึ้ง <laughs> ไม่ออก ติดเข้าปีกมัน ตกลงพ่อจะไปซื้อเข็ม
เอาแมวไปนำบ่
ไปก็ไปจ้ะ
เอาไว้สิพาออกไปข้างนอก หามันบ่มีหาซื้อไปซื้อเติมน้ำมันรถนำ อ๋อนี่ยังบ่สิไปเจจังได๋ บ่มีน้ำมันมันไปได้บ่ บ่ยากดอกมีเงินอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ศิลาลูกและหลาน FC ทุกท่านขอให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจ FC ขอเจริญรุ่งเรืองนะคะ
สิซื้อปุ๋ย ปุ๋ยจักกิโลหนึ่งมาใส่บักแตงมันบ่ได้กินหน่วย
ขอบคุณมากๆจ้า เอาปุ๋ยมาด้วย
ตรวจไปใส่จั่งสิได้ เอานั่นไป เบิ่งอันหญ้านำ มื้อนี้ก็วันที่